สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการ increment decrement และ clear ของ อาร์ หนึ่ง นะครับ คืออันนี้คือค่าที่เก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอาค่านี้เก็บไว้ในตัวเคาน์เตอร์ก่อนนะครับ โดยทำการ on ขา clock นะครับ แล้วก็ทำการ off อาร์ หนึ่ง นะครับ นี่เราจะมาแสดงจะมาโชว์ค่าที่เก็บไว้ในเคาน์เตอร์นะครับ โดยการ on นี่คือค่าที่เก็บไว้ในเคาน์เตอร์นะครับ คือค่าเดียวกับใน อาร์ หนึ่ง เลย เราจะมาโชว์การ increment ก่อนนะครับ นี่ครับ สังเกตได้ว่าค่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเลือกมาค่าหนึ่งนะครับ โดยการถอดออก ก็ได้ค่านี้ออกมาครับ แล้วก็จะเอาค่านี้เก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง นะครับ โดยการ on ขา clock ของ อาร์ หนึ่ง แล้วก็เอานี้ออกนะครับ เราจะมาแสดงค่าที่เก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง นะครับ นี่คือค่าเดียวกับเมื่อกี้นะครับ และคราวนี้เราจะมาทำการ decrement อาร์ หนึ่ง นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการเอานี้ย้ายกลับมาในเคาน์เตอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ off อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ on ตัวนี้ นี่ครับ ตอนนี้ค่าที่อยู่ใน อาร์ หนึ่ง เมื่อกี้ได้อยู่ในเคาน์เตอร์แล้วนะครับ เราจะมาทำการ decrement นะครับ นี่ครับสังเกตได้ว่าค่าจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่ แล้วก็จะเอาค่านี้นะครับ กลับไปที่ อาร์ หนึ่ง นะครับผม โดยการ on clock ของ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ off ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาแสดงค่าที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ ค่านี้นะครับ แล้วคราวนี้เราจะมาแสดงการเคลียร์ให้เหลือศูนย์นะครับ แล้วก็ทำการโหลดค่านี้กลับมาที่เคาน์เตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ off อาร์ หนึ่ง แล้วก็จะมาดูค่าที่เคาน์เตอร์นะครับ เราทำการ on ตัวนี้ นี่นะครับ คราวนี้ถ้าเราทำให้เป็นศูนย์นะครับ เราต้องใช้ขาเคลียร์นะครับ ทำให้กลายเป็นศูนย์ แล้วก็เสียบนี้กับ นี่ครับ ตอนนี้ค่านี้เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำให้ค่าศูนย์กลับเข้าไปที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ โดยการ on ตัวนี้ แล้วก็ off ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วเราจะมาโชว์ค่าที่เก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง กันนะครับ on อาร์ หนึ่ง นี่ครับ สังเกตได้ว่าค่าที่ อาร์ หนึ่ง ตอนนี้ถูกเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ